เมนูสุดอร่อยอย่างปลาจิ้งจั้งปลาข้าวสารจิ๋วทอดกรอบเหมือนจะทำง่าย แต่ก็พลาดบ่อยเช่นกัน ซึ่งวิธีทอดปลาตัวเล็กตัวน้อยให้กรอบไม่อมน้ำมันก็ทำได้ง่ายกว่าที่คิดมาก จะทำยังไงบ้างตามมาดูกันเลยจ้า ขั้นแรกก็นำปลามาล้างความเค็มออกหลายๆน้ำก่อน เวลาทอดจะได้ไม่เค็มมาก และยังลดน้ำมันฟูล้นกระทะได้ด้วย จากนั้นผึ่งให้สะเด็ดน้ำแล้วเทลงกระดาษทิชชู่เพื่อซับปลาให้หมาดๆอีกที เวลาทอดจะทำให้ปลากรอบเร็วและไม่แข็งทิ่มเหงือก เมื่อตั้งกระทะรอน้ำมันร้อนได้ที่ก็ให้เทปลาลงกระทะได้เลย แล้วทอดด้วยไฟอ่อนถึงไฟกลาง คอยหมั่นคนให้ทั่ว ปลาของเราจะได้สุกทั่วถึงกันทั้งหมด พอปลาเริ่มกรอบ ให้เร่งไฟแรงเพื่อไล่น้ำมันออก จากนั้นเทลงกระชอน กรองน้ำมันออก รอให้สะเด็ดน้ำมันก็เสร็จแล้วจ้า เห็นไหมปลาเหลืองกรอบฟูน่ากินมาก ไม่ขมไม่แข็งเกินจนกินแทบไม่ได้ ยิ่งกินกับข้าวต้มร้อนๆคือดีมาก แถมแคลเซียมยังเยอะด้วยนะ ใครที่ชอบกินปลาตัวเล็กแบบเราก็เอาวิธีนี้ไปลองทำกันดูได้เลยจ้า